โบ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 หลังโบ
ไม่เห็น
บอลหรือคน
บอดหรือเปล่า
อุ้ย ไม่คน สวย
ได้แล้วเวลาได้เวลาแล้วไอ้เต้ยมา
ใช่ใช่
รถคันนั้น
เตรียมอัดคลิปแล้วตอนนี้ไอ้เต้ยมาเตรียมอัดคลิปแล้วไอ้เต้ยมาเตรียมอัดคลิปแล้ว
รถคันนั้น อีกแล้วอ่ะ
กูมองไม่เห็นนะ
ดาว
สวยเพื่อน
โอเคโดนคาถามีดบินกูไอ้เหี้ย
เออจะเพิ่งออกไปกัน
เฮ้ย
โดนอะไรวะ
หน้ากูเนี่ยแหละ
จะมีอีก
คนกูนึกว่าถึงอีกอาคารนึงไอ้เหี้ย
โอ้เสียชื่อทับกัน
แม่งเอ้ยนึกว่าเพื่อน
ไม่โบมีแล้วไงโบมีก่อนแล้วไก่เอาไหม
อ๋อไม่ผมได้เกาะคอมพวกมันมาละ
ไอ้เต้ยของกู
เอาละ
ไอ้สัส
ชิบหายละ
แม่งเอ้ย
ขโมย ขโมยของเพื่อนแล้วว่ะไอ้เหี้ยล่าสุดรุ้นหมดไม่สนลูกใคร
ไอ้เดียวกรอบก่อนพัก
เมืองข้างมีคนนะบอดลง
ข้างขึ้นข้างแรม
ข้างหน้ามึงอะ
ตรงนี้ไม่มีร้านค้า
เฮ้ย
เต้นไปไหนอะเต้นไม่อยู่รถ
กูรู้เปล่า
เอา
ทำอะไรไม่บอกกัน
การสื่อสารไปได้ดี
เออการสื่อสารเป็นเลิศ
ตีเราแม่งสุดยอดอยู่แล้วเชื่อในเรื่องนี้ทุกคนล้วนคิดว่าเพื่อนคิดอีกแบบ
เออไอ้เหี้ย
มันจะหลอนไล่สัตว์
เราลองเล่นกันแบบเราไม่พูดดิพี่รับรองเรารู้ใจกันหมด
เจ๊งไอ้เหี้ยที่เหลือเราไม่พูดเดี๋ยวกลัวพังเหี้ยเจ๊ง
ไม่ได้ลงพี่
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม